มานิ
สวัสดีครับ
ภัตตานิ
เอฟซี นะวันนี้เราอยู่กันที่ วัดสะพานสูงหลวงปู่เอี่ยมนะวันนี้ก็
สะปะริวารานิ
มาชมบรรยากาศนะล่าสุดของทางวัดกัน แล้วก็ ชมวัตถุมงคลนะอัปเดตล่าสุดของทางวัดสะพานสูงนะสำหรับ รุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่รุ่น หนึ่งร้อยสามสิบ ปีหลวงปู่เอี่ยมมรณะนะฮะก็วันนี้ก็จะนำภาพบรรยากาศให้ทุกท่านได้รับชมกันนะตอนนี้เราอยู่กันที่รูปเหมือนหลวงปู่เอี่ยม
ข้าไตร
สร้างเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ นะฮะ
อธิษฐานของที่แห่งบริวาร ข้าพเจ้านี้ แด่พระภิกษุ
นี่หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง
ขอพระภิกษุสงฆ์โปรดจงรับเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความเจริญเพื่อมรรคผลนิพพานแก่ตัวของข้าพ
สำหรับวันนี้ก็มาแต่เช้าเลยนะ ที่ โบสถ์ก็ยังไม่เปิดนะให้เราได้เข้าชมนะครับตอนนี้ก็เวลา แปดจุดสามศูนย์ นะ แปดโมงเช้าเลยนะก็ นี่ด้านหลังก็มีเจดีย์นะสำหรับ ไปกับพระบรมสารีริกธาตุนะอย่างจุดบริเวณด้านหลังนี้ได้เลยนะ วันงานก็จะมีการประดับไฟอย่างสวยเลยนะครับทุกท่าน นี่คาถานมัสการบูชา พระบรมสารีริกธาตุนะ ของวัดสะพานสูงนะ วันนี้เราพาชมบรรยากาศโดยรอบนะของทางวัดกันนะ สถานที่นมัสการนะพระบรมสารีริกธาตุ นี่บรรยากาศยามเช้านะก็เริ่มมี ประชาชนนะหรือว่าผู้มีจิตศรัทธา นะฮะมากราบมาไหว้หลวงปู่เอี่ยมนะมาทำบุญถวายสังฆทาน ที่วัดสะพานสูงนะ สำหรับงานประจำปีเขาก็จะมีทุกปีนะช่วง ปลายปีถึง ต้นปี ของทุกปีเลย
ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา
ตรงนี้เป็น รูปเหมือนหลวงปู่กิ่น
จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
นะหลวงปู่กิ่น
สัพพะติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวา
หลวงปู่กิ่น แล้วก็ หลวงปู่ทองสุขนะ หลวงปู่ทองสุข
ทนาสิริสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง
สำหรับใครที่จะมา
พละลัง ขอให้โยมและครอบครัวจะมีความสุขความเจริญและคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา
ถวายสังฆทานนะก็สามารถ มาตรงจุดนี้ได้เลยนะ
ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัย
กรวดน้ำเผยแผ่ บุญกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับ
ทำอะไรให้ผลสำเร็จทุกประการเถิดเจริญพรเจ้าวินาสาธุ
นะ แล้วก็เสริมสิริ มงคลให้แก่ ชีวิตและครอบครัวเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ นะดอกไม้ธูปเทียนอยู่ ทางด้านโน้น คาถาบูชา หลวงปู่เอี่ยมนะก็จะมีนะโมสามจบนะโม ปะทะมะนามะ อาคันติมายะ อิติภควาอุ มะ อะจิตติว่าสามจบ ด้านนอกก็สามารถปิดทองได้เหมือนกันนะ มีคาถาบูชาหลวงปู่เอี่ยม ก็จะมีหลวงปู่เอี่ยม นะครับแล้วก็ ตรงนี้เป็น พระสังกัจจาย เดี๋ยวไปชมวัตถุมงคลของ ทางวัดกันว่าจะมีรุ่นไหนบ้างนะฮะ สำหรับวัตถุมงคลตรงจุดด้านนี้เลยนะครับเดี๋ยวไปชมกัน นี่เลย สำหรับวัตถุมงคลที่ทางวัดนะมีณปัจจุบันนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบปีเนี่ยเป็นพยัญชนะนะครับแล้วก็มี เป็นเลทเนาะเลทหกร้อยบาทนะสำหรับ วัตถุมงคลของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะนี่หนึ่งร้อยสามสิบปีพิธีพุทธาภิเษก เมื่อวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะก็จะมีนี่รูปหล่อร้อยองค์นะเนื้อเงิน สองพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็มีองค์ละสามร้อยนะครับผมนี่ ที่ยังมีเช่าที่วัดนะปัจจุบันมาอัปเดตกันเลยแล้วก็มีเนื้อเงินนะข้าวหลามตัด สองพันห้าร้อย บาทนะ สำหรับเนื้ออัลปาก้านะแล้วก็กระไหลทองหมดเป็นที่เรียบร้อย เอฟ ซี นะอันนี้ก็เป็น เนื้อทองเหลืองแล้วก็เนื้อทองแดงนะบูชาที่วัดสองร้อยบาทด้วยกันสำหรับ ข้าวหลามตัด นะเป็นทรงที่ นิยมเลยสำหรับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะ หนึ่งร้อยสามสิบปีที่มรณะนะครับผมนะแล้วก็อันนี้เป็นเอ่อเป็นเหรียญเสมาเนาะเหรียญเสมานะก็จะมีเนื้อเงิน สองพัน บาท กระไหลทองสามร้อย นะแล้วก็เป็นเนื้ออัปปาก้าสามร้อยนะครับแล้วก็แล้วก็ ทองเหลืองทองแดงนะองค์ละสองร้อยบาทก็ยังมีให้บูชาเนาะสำหรับเนื้อเสเอ่อเสมามีทุกเนื้อนะเสมานะเสมา ก็มีให้เช่าทุกเนื้อเลยนะครับ ยกเว้นเนื้อทองคำนะทุกท่านแล้วก็มีลูกอมนะหนึ่งร้อยบาทนะแล้วก็ใบมิดโกนนะส่งใบมิดโกน สองร้อยบาท นะครับ นี่แล้วก็ เป็นพระปิตานะพระปิตานี่พระปิตามีทั้งเล็กแล้วก็ใหญ่นะถ้าใหญ่นี่สองร้อยบาท นะถ้าเล็กลงมานิดนึงนะครับก็หนึ่งร้อยบาท นะนะ เป็นรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบปี หลวงปู่เอี่ยม นะที่ นำมาฝาก เอฟ ซี กันเนาะนะ นี่ก็เป็นด้านหลังนะด้านหลังของเหรียญเสมานะ นี่ ก็มีพิธีพุทธาภิเษกไปเมื่อสิ้นปีนี้เองนะสำหรับรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดไอ้สามสิบปีนะ อ่ะมาดูวัตถุมงคลที่มีที่ตู้วัดกันนิดนึงนะ ตรงนี้ก็เป็น ปกโพนะหนึ่งร้อยบาทเป็นเนื้อโลหะ นะบูชาที่วัดหนึ่งร้อยบาทอันนี้ หนึ่งร้อยบาทเช่นกันนะครับเป็นเหรียญกลมนะสามารถเอาไปทำสามห่วงได้นะแบบนี้ นะด้านหน้าเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่บูชาหนึ่งร้อยบาท แล้วก็เป็นลูกอมนะหนึ่งร้อยบาทนะครับก็มีมวลสาร นะ ต่างๆที่ผสมแล้วก็มีพิธีพุทธาภิเษกไปนะ หนึ่งร้อยบาท อันนี้เป็นแผ่นยันนะครับแผ่นยัน โสรสมงคลนะสี่ร้อยบาท เป็นแผ่นทองแดง นะ แล้วก็มี ใบมะขามเนาะใบมะขาม หนึ่งร้อยบาท เล็กๆเลย นะ อันนี้พร้อมเลี่ยมนะครับพร้อมเลี่ยมสามร้อยบาท เป็นทรงใบมิดโกนนะครับ เนื้อขาว แล้วก็เป็นพระปิดตาหนึ่งร้อยสามสิบปี พร้อมเลี่ยม นะพร้อมเลี่ยม ก็ถ้าเลี่ยมอย่างนี้ก็เพิ่มประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับทุกท่านนะฮะ ราคาบูชาวัดก็สองร้อยบวกอีกร้อยนึงเป็นค่าเลี่ยมนะ ได้กรอบไปพร้อมเลยแล้วก็เป็นตะกรุด ห้าร้อยบาทนะตะกรุด
อิมานิมะยัง
ตะกรุดเขาก็จะมีหลากหลายแบบนะ หลายขนาด นะครับ อันนี้เป็นเนื้อโลหะนะ สองพันห้าร้อย เป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงิน หลวงปู่เอี่ยมนะครับ แล้วก็อันนี้นวะนะ หนึ่งพัน บาท พิมพ์มิดโกนนะพิมพ์มิดโกน แล้วก็มีนี่ตะกรุดไม้ตะเคียนที่หลายๆท่านถามมานะปีหกสิบเจ็ด ราคาบูชาที่วัดก็ ห้าร้อยบาท เป็นรุ่นซื้อที่ดินเนาะตะกรุดไตรมาสตีนิสิงเห บูชาสี่ร้อยบาท เขาก็จะมีตัวอย่างยันตีนิสิงเห นะครับแล้วก็เป็นตะกรุดสาริกา ยันพระเจ้าสิบหกพระองค์ไตรมาสหกแปด นะ ราคาบูชาสามร้อยบาท อันนี้ก็เป็นชุดเลยนะฮะเป็นชุดหลวงปู่เอี่ยม ชุดกรรมการนะ ชุดกรรมการเป็นพระใบมะขาม นะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ชุดกรรมการ ต่อไปเป็นนี่รูปหล่อเจ็ดร้อยบาท นะตั้งหน้ารถนะหรือว่าขึ้นหิ้งบูชาก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่เป็นช่อนะ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็รุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีนะขนาดใหญ่จัมโบ้เลยนะห้าร้อยบาท เป็นพระปิดตานะ อันนี้ก็ หนึ่งพัน บาทนะครับ เป็น เหรียญเสมานะ เป็นเหรียญเสมานะครับ แล้วก็เป็นรูปไข่รุ่นบูรณะเสาหงส์ สองร้อยบาท ก็จะมีเนื้อทองแดงกับเนื้อทองเหลืองนะ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินหนึ่งหกแปด สามพันเก้าร้อยบาท เป็นเหรียญข้าวหลามตัดเนาะมีสองร้อยบาท
อันนี้เหรียญร้อยปี
เอออันนี้เป็นสามห้าครับ
อ๋อแล้วร้อยปีอยู่ไหนข้าวหลามตัด
ร้อยปีสามเก้าหรือว่าร้อยปีเออหกเจ็ดครับ
แล้วก็อันนี้
หกเจ็ดหมดแล้วเหลือแต่รูปหล่ออย่างเดียว
อัลปาก้านะครับ สร้าง หนึ่งพันเหรียญห้าร้อยบาท
รูปหล่อนวะ
อ๋ออ๋อหกเจ็ดหมดแล้วแล้วสามเก้าก็หมด
ก็ขึ้นอยู่กับความนิยมนะครับทุกท่านนะ
สามเก้าหมดไปตั้งแต่ผมเป็นเด็กแล้วครับ
นี่เหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับผมในร้าน
อ๋อ หกเจ็ดก็หมดไปแล้ว
สองพันห้าร้อย เนื้อเงินนะ
อันนี้อันนี้ปีไหน
ปีหกเจ็ดเหมือนกันครับแต่เป็นปีที่
อ๋อ
แล้วก็มีเหรียญไข่เนื้อเงินด้วย
สามห้า
แต่ไม่ใช่ร้อยปีเนาะ
ครับ
เหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปี
อ๋อเหลือรูปอันนี้หกเจ็ดก็คือ รูปหล่อ
นะครับแล้วก็มีรูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมเนื้อนวะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปี
สองพันหมดรูปหล่อหกเจ็ด
สองพัน บาท
ที่ที่ข้าวหลามตัดหมดแล้ว
แล้วก็เป็นเหรียญเสมานะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองร้อย บาท เป็นเนื้อทอง ทอง น่าจะทองทิพย์นะ ทองทิพย์ แล้วก็มีทองแดงด้วยเนาะ อันนี้ก็เป็นรุ่น อีกรุ่นหนึ่งนะครับ เสาห้านะ มีทั้งล็อกเก็ต แล้วก็เนื้อเงินข้าวหลามตัดนี่องค์จิ๋วๆ องค์เล็กๆนะ หนึ่งพัน บาทก็มี นะ เป็นล็อกเก็ต ข้าวหลามตัดก็ หนึ่งพัน บาทนะ เป็นเนื้อเงิน นี่เป็นเนื้อทองแดงก็ หนึ่งร้อย บาทนะ พิธีเสาห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันมหาสงกรานต์นะ อันนี้เป็นปิดตานะ ปิดตารุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี เนื้อทองฝาบาท สองร้อย บาท ปิดตานะ ปิดตาขนาดใหญ่ สองร้อย เมื่อสักครู่ปิดตาขนาดเล็กนะครับทุกท่านนะ หนึ่งร้อย บาท นะ แล้วก็มีตะกรุด นี่ตะกรุด โสรสมงคลนะ สองพันหกร้อย กล่องเหลืองๆนี่ก็ หนึ่งพันห้าร้อย นะ แล้วก็ตะกรุดโสรสมงคล หนึ่งพันหนึ่งร้อย อันนี้ดอกใหญ่นะครับ แล้วก็ขนาดกลางรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี ปี หกสี่ สามร้อย บาทนะ พระปิดตาขนาดกลาง สามร้อย นะ ส่วนองค์เล็กหมดแล้วนะครับ หมดวัดแล้วนะ ไม่มีให้บูชาแล้วนะครับ ก็มีรูป หล่อหลวงปู่เอี่ยมนะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท พร้อมหนังสือนี่ก็ สามพันเก้าร้อย นะ นี่แล้วก็มีแผ่นยันนะ ผ้ายันนะ สองร้อย บาท นะครับ นี่ห้อยบ้านห้อยหน้ารถนะ ได้เช่นกัน สองร้อย บาทเนาะ มีทั้งสีขาวแล้วก็สีส้ม ตอนนี้เป็นรูปนะ รูป รูป สองร้อย บาท ก็เป็นอดีตเจ้าวาดนะ หลวงพ่อทองสุข หลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่อันนี้มันเป็นเป็นผ้ายันนะ ผ้ายัน ของรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี หลวงปู่เอี่ยม แล้วก็นี่เป็นรูปหลวงปู่เอี่ยม ใบรายการนะครับสำหรับรุ่น หนึ่งร้อยสามสิบ ปี ละสังขารนะ อนุสรณ์ครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบ ปีละสังขาร นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บนะ น่าเก็บ น่าสะสม เพราะว่าก่อนหน้านี้มี หนึ่งร้อย ปี นะ สะพานสูงก็หมดนะ หมดวัดเป็นที่เรียบร้อยนะ ได้รับความนิยมมากเลยนะครับ อันนี้ปัจจุบันก็เป็นรุ่น หนึ่งร้อยสามสิบ ปีที่ยังมีให้ เอฟ ซี ได้เช่าบูชา นะ ก็ไม่อยากให้ เอฟ ซี ได้พลาดนะ สำหรับรุ่น หนึ่งร้อยสามสิบ ปีก็จะมีหลากหลายพิมพ์ให้เราได้เลือกนะ มีทั้งรูปหล่อ มีทั้งพระปิดตานะครับผม แล้วก็เป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะ แล้วก็เหรียญเสมา เสมาเนี่ยก็จะเหลือทุกเนื้อนะครับผม สำหรับ ข้าวหลามตัดนี้ก็จะเหลือแค่บางเนื้อนะครับก็มีเนื้อเงินแล้วก็ เป็นเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองฝาบาทนะครับผมแล้วก็เป็นพระปิดตานี่พระปิดตาสามร้อยบาทพร้อมเลี่ยมนะแล้วก็มีลูกอมนะครับ นะลูกอมก็หนึ่งร้อยบาทอันนี้ก็พร้อมเลี่ยมเหมือนกันนะ พระใบมีดโกนนะสามร้อยบาทแล้วก็รูปหล่อนะ นี่เนื้อโซนเนื้อเงินนะรูปหล่อเนื้อเงินก็ สองพันห้าร้อย นะเสมา สองพัน นะครับผมแล้วก็เหรียญข้าวหลามตัดก็ สองพันห้าร้อย อันนี้ก็ รูปหล่อ นะรูปหล่อ นี่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย อันนี้ก็ขนาด ห้านิ้วก็ สามพัน แล้วก็มีขนาด พระบูชานะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทหลังจากที่เราชมวัตถุมงคลของทางวัดแล้วนะ ใครที่จะมาพิพิธภัณฑ์นะหลวงปู่เอี่ยมก็จะเปิดตั้งแต่เวลา แปดจุดศูนย์ศูนย์ ถึงเวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ เนาะพิพิธภัณฑ์หลวงปู่เอี่ยม นี่ตรงจุดบริเวณด้านบนนี้ตรงนี้นะฮะ ข้างในเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายนะ นี่ เขาก็จะมีประวัติ ประวัติ ต่างๆนะประวัติของวัดสะพานสูง เดิมชื่อว่าวัดสว่างอารมณ์ สร้างขึ้นสมัยรัชกาลที่สองตั้งอยู่บนฝั่ง ตะวันออก ของคลองพระอุดม เดิมเรียกว่าคลองบ้านแหลมใหญ่นะ ต่อมาสมเด็จ พระมหา สมณเจ้า กรมพระยา วชิรยาวโรรสนะได้เสด็จ มาตรวจการคณะสงฆ์ทอดพระเนตรเห็นนะสะพานสูง ข้ามของวัดจึงได้รับสั่งให้เปลี่ยนชื่อ วัดเพื่อให้เหมาะสมนะจึงนำชื่อสะพานสูงนะ มาเป็นนิมิตประจำ และทรง ประทานนามว่าวัดสะพานสูงตั้งแต่ นั้นจนถึงปัจจุบันนะ อันนี้ก็เป็นประวัติหลวงปู่เอี่ยมนะฮะ แล้วก็มี วัตถุมงคลนะให้ได้ชม ส่วนวัตถุมงคลวัดสะพานสูงก็จะมีตะกรุด พระปิดตานะฮะ หลากหลายเลยนะใครที่จะไปชมนะ ก็สามารถชมได้บริเวณด้านบนนะที่พิพิธภัณฑ์นะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเหรียญ เสมาแล้วก็รูปเหมือน แล้วก็เป็นข้าวหลามตัดนะ บรรยากาศ ที่วัดสะพานสูง ด้านหลังก็จะมี รูปเหมือนของหลวงปู่เอี่ยมตอนท่านธุดงค์ นะอยู่ตรงบริเวณจุดด้านหลังสามารถไปชมได้เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวพา เอฟ ซี เข้าไปชมเลย เดินมาด้านหลังนี่เลย คือจะอ้อมมาด้านหลังนะ ด้านหลังก็สามารถให้อาหารปลาได้นะ นี่ด้านหลังตรงนี้นะจะมี วิหาร นะอยู่ทางด้านหลัง จะมีปางธุดงค์ นี่นะครับ ปางธุดงค์เนาะ นี่นะก็เป็นบรรยากาศที่วัดล่าสุดกันเลยที่ เราแนะนำพาทุกท่านมารับชมกัน อันนี้ก็เป็นเจดีย์ของหลวงปู่กิ่นนะ นี่ ด้านนอกเขาก็จะมีชมรมพระเครื่องนะ วัดสะพานสูงด้วยเนาะ ใครที่ ชื่นชอบนะรุ่นเก่าๆ ก็สามารถแวะเวียนมาชมกันได้นะ ก็ใครสำหรับใครที่จะเสี่ยงโชคนะ ก็มีแผงนะให้ ได้ เสี่ยงโชคกันด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ